อังกฤษตัดสินคดีชาย2คนตัดต้นไม้โบราณอายุ 200 ปี เป็นเรื่องใหญ่ที่อังกฤษค่ะ หลังจากที่มีชาย2คนตัดต้นไม้โบราณ 200 ปีในนอร์ทัมเบอร์แลนด์ ล่าสุดถูกตัดสินว่ามีความผิดคดีอาญา นี่คือต้นไซคามอร์แกป ต้นไม้โบราณที่ตั้งตระหง่าน ทนแดดทนฝนมานานกว่า 200 ปี เป็นที่รู้จักของคนในท้องถิ่นค่ะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่โด่งดังระดับไอคอน และยังขึ้นอยู่บริเวณกำแพงฮาเดรียน หนึ่งในสถานที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลก สถานที่แห่งนี้ยังเคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องโรบินฮูดในปี 1991 ด้วย แต่เมื่อปี 2023 มีเพื่อน2คนค่ะ คือแดเนียล กราแฮม วัย 39 ปี และอดัม คอร์เตอร์ วัย 32 ปี ได้เข้าไปตัดต้นไซคามอร์โบราณ ปิดตำนาน 200 ปี เหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างความไม่พอใจให้แก่ผู้คนในท้องถิ่นเป็นอย่างมาก ด้านศาลเมืองนิวคาสเซิลเตรียมอ่านคำพิจารณาคดี ซึ่งล่าสุดทั้งสองถูกตัดสินว่ามีความผิดทางอาญา ฐานทำลายทรัพย์สิน2กระทงค่ะ หลังจากพิจารณาคดีนาน 5 ชั่วโมง โดยข้อหาแรกคือการโค่นต้นไม้ไซคามอร์ ข้อหาที่2คือการทำลายกำแพงโรมันโบราณ ที่ได้รับความเสียหายหลังจากที่ต้นไม้ล้มทับ อัยการระบุในศาลว่าชายทั้งสองได้ใช้เลื่อย ตัดต้นไม้ และจงใจทำลายทรัพย์สินอย่างไร้เหตุผล และยังใช้โทรศัพท์บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ด้วย โดยทั้งสองเตรียมขึ้นฟังคำพิพากษาในคดีดังกล่าว ซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุด 10 ปี